ลายนี้จะเป็นลาย Flying Geese นะคะ ตามภาษาของงานควิลท์ค่ะ ลักษณะของลายจะเป็นการพับเหมือนพับผ้านะคะ วิธีการต่อก็จะไม่ยาก แต่ว่าลักษณะลายสามารถที่จะนำไปประกอบชิ้นงานต่างๆได้มากมายนะคะ เล็กน่ารักดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการตัดต่อกันนะคะ และการตัดขนาดของผ้าค่ะ ขนาดของผ้าที่เป็น background นะคะ คือเป็นพื้นของลายนี้นะคะ เราจะใช้ขนาด สอง นิ้วคูณด้วย สอง นิ้วนะคะ และผ้าที่จะเป็นสีแต่ละสีนี้ เราจะใช้ผ้าลายอะไรก็ได้ค่ะ เป็นเศษผ้าที่เรามีอยู่ นำมาตัดขนาด สอง นิ้วคูณด้วย สามจุดห้า นิ้วนะคะ ผ้าพื้นที่เป็น background จะใช้ สอง ชิ้น ต่อลาย หนึ่ง ลายนะคะ ต่อผ้าสีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้น พอเราตัดผ้าได้ลักษณะนี้แล้วตามที่เราต้องการแล้ว เราจะนำไปรีดค่ะ ด้านความยาวเราประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ และเรารีดให้เป็นสันทบไว้ ลักษณะนี้ค่ะ ทุกชิ้นเลยนะคะ ทำเหมือนกัน พอรีดเสร็จแล้ว เราจะนำผ้าที่เป็นสีพื้นนะคะ ผ้าด้านถูกนะคะ กับด้านถูกด้านนี้ และนำด้านถูกอีกชิ้นหนึ่งมาประกบกันค่ะ เราจะเย็บด้านที่เป็นสันทบตรงนี้นะคะ แต่เย็บทางขวามือแบบนี้ค่ะ เย็บตะเข็บหนึ่งสี่ค่ะ เย็บทำนองนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบตามจำนวนที่เราต้องการ จะออกมาลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปรีดค่ะ วิธีการรีดนะคะ กางตะเข็บด้านหลังออกนะคะ และรีดล้มตะเข็บกึ่งกลางด้านนี้ก่อน จากนั้นจับสันทบตรงนี้ที่เรารีดสันทบไว้นะคะ ให้พอดีกับตรงกลาง แล้วจึงมาเกลี่ยด้านข้างให้เข้ามุมให้พอดีกัน จับให้พอดีกันทั้งสองมุมเลยนะคะ ทำในทำนองเดียวกัน จนครบตามจำนวนที่เราต้องการใช้นะคะ หลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลัดเข็มหมุดให้เข้ามุมแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว แนะนำว่าเราเนาไว้ก่อนค่ะ โดยเนาริมผ้า เวลาเราเย็บเสร็จแล้ว ตะเข็บที่เนาก็จะอยู่ด้านใน ส่วนด้านนี้นะคะ ให้เราหันสังเกตด้านนี้ เนาหลบไปด้วยเลยค่ะ แล้วเราจะนำมาประกบกับอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเนาเอาไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเนาไว้แต่ละชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ให้เราประกบแบบนี้ เพราะว่าเพื่อหันมามุมจะได้ตรงกันค่ะเวลาเย็บสังเกตว่าเราจะเย็บด้านนี้นะคะ เพราะว่าตะเข็บหนึ่งสี่จะได้พอดีมุมนี้เลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราเย็บเสร็จแล้วเราเย็บหนึ่งส่วนสี่อย่างนี้ พอเย็บเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ มุมก็จะหันขึ้นไปตรงกันนะคะ ลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะ เวลาเราเย็บเสร็จแล้ว ตะเข็บที่ถูกเก็บเข้าไปแล้ว ก็จะเหลือด้านข้างนี้หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ พอเราต่อได้เป็นแถวแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำมาต่อด้านข้างแบบนี้ค่ะ โดยการที่เราจะตีเส้นนะคะ ตีเส้นตรงขอบทั้งสองข้าง ข้างละหนึ่งส่วนสี่ของไม้บรรทัดแบบนี้ค่ะ พอตีเส้นเสร็จแล้ว เราจะนำมากลัดเอาไว้ โดยจะให้เส้นที่เราตีนี้ตรงกับมุมลักษณะประมาณนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะเย็บ พอเราเย็บเป็นเส้นตรงตามเส้นที่เราตีไว้แบบนี้ ในขณะที่เรากลัดไว้แล้ว แล้วก็จะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ มุมก็จะได้พอดีกันแบบนี้นะคะ ในแต่ละช่องของ ชิ้นแต่ละชิ้นนี้นะคะ ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว เนื่องจากเราตัดชิ้นละ สอง นิ้ว พอเราเย็บตะเข็บขอบบนและล่างไปเราก็จะเหลือ หนึ่งจุดห้า นิ้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำมากลัดกับชิ้นด้านข้างที่สำคัญคือเราจะต้องเย็บให้ตำแหน่งตรงกันแบบนี้ค่ะ เราอาจจะขีดเส้น หนึ่งส่วนสี่ เอาไว้ที่ขอบนี้นะคะ และวัดมุมทั้งสองข้างให้ตรงกัน หรือว่าเราจะใช้ไม้บรรทัด มาร์กจุดเอาไว้ก็ได้นะคะ หนึ่งจุดห้า เพราะเนื่องจากระยะที่ห่างกันตรงนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า และเดี๋ยวเราจะเย็บมุมนี้กับมุมนี้ให้พอดีกันค่ะ ชิ้นอื่นก็ทำในทำนองเดียวกันนะคะ ต่อได้ลักษณะนี้เราสามารถที่จะนำไปทำกระเป๋าหรือตกแต่งชิ้นงานตามที่เราต้องการได้นะคะ ลักษณะของ Flying Geese แบบนี้จะเป็นแบบพับ สามารถที่จะสอดได้